นะ
ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่ง
แบงค์ทำไมแบงค์ทำกับเราอย่างนี้ แบงค์เห็นเราโง่มากงั้นหรือ
นั้นเคยได้พบกัน
ไม่ใช่นะพลอยเราขอโทษ
ถ้างั้นแบงค์ก็เลือกมาระหว่างเรากับพิมพ์เธอจะเลือกใคร
ในวันหนึ่ง
พลอยเรา
เธอบังเอิ
เราไม่ได้รักพลอยแล้ว
ญได้พบใคร
เรารักเบล
ฉันก็คงไม่เสียใจ
เราทั้งความตั้งใจ ให้เรื่องระหว่างเราจบลง
ปล่อยให้เธอไป เธอ ไม่เป็นไร ให้เธอได้จำเอาไว้ว่าเรา
พลอย พลอยจะปิดเทอมแล้วอ่ะ เราไปเที่ยวกันนะ เราว่าไปให้อาหารปลากันที่วัดกันดีกว่า ชาติหน้าเราจะได้เกิดมาเป็นเนื้อคู่กันไง
อืม ก็ได้ นานๆเราจะได้ทำบุญด้วยกันสักที
ไปดิไป
ปลาเต็มเลย
เราว่านะเราเรียนจบอ่ะเราแต่งงานกันเลยดีกว่าเนาะ
หืม จะบ้าหรือเปล่าเร็วเกินไปไหม
ลืม ก็เราใจร้อนนี่นาเดี๋ยวมีหนุ่มๆมาจีบพลอยเราทำไงอะ
ไม่หรอกเราสัญญา
สัญญาแล้วนะ
อืม
รักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน อยากบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
ร้อนเนาะ
like I never heard that before
วันนี้เราจะไปกินข้าวไหน
ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้
ปะงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าเย็นแล้ว
อืมถ้างั้นเดี๋ยวพลอยไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแบงก์ก็ไปรอที่รถก่อนนะ เดี๋ยวพลอยตามไป
อืม อ้าวเบลมากับใครอ่ะ
เอาแล้วแบงค์มากับใครล่ะ
เรามากับเพื่อน
เราก็มากับเพื่อนเหมือนกัน ไม่เห็นจะโทรบอกเลยว่าจะมา เราจะได้มาพร้อมกันไง
ขอโทษทีพอดีเพื่อนชวนมาเราก็เลยไม่ได้โทรบอก
แล้วแบงค์จะกลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวเรากลับถึงบ้านเดี๋ยวเราโทรหานะ
กลับดีๆนะ ไปแล้วนะ
โทรหาเบลดีกว่า เบลอยู่ไหนเหรอ ออกมาหาเราหน่อยดิ เราจะรอนะ
เขาถามว่าเขาใส่เสื้อสีอะไร
ความปวดร้าวครั้งนี้ฉันยินดีจะรับยอมเป็นคนที่เสียใจในเมื่อความบังเอิญทำให้เธอเจอเขาฉันจะห้ามอย่างไร ผิดที่ฉัน ไม่ใช่เธอ
แบงค์เดี๋ยวขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ แบงค์เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะแม่เราโทรมาตามอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
อืมกลับบ้านดีๆนะ
แบงค์ทำไมแบงค์ทำกับเราอย่างนี้ แบงค์เห็นเราโง่มากนักหรือไง
ไม่ใช่นะพลอยเราขอโทษ
ถ้างั้นแบงค์ก็เลือกมาระหว่างเรากับผู้หญิงคนนั้นเธอจะเลือกใคร
อืม พลอยเราขอโทษจริงๆนะ เราไม่ได้รักพลอยแล้ว เรารักเบล เราสองคนเลิกกันเพียงเท่านี้นะ ให้เรื่องระหว่างเราจบลงแค่นี้เถอะ
ที่ผ่านมาเธอโกหกเรามาตลอดเลยใช่ไหม อย่าบอกเขาว่าเรา
เค ยคบกัน แค่เพื่อนคนหนึ่งที่ไม่สำคัญ และฉันแค่เดินผ่าน
อ๋อเราลืมกุญแจรถอ่ะ กลับบ้านด้วยกันไหม
ไป
จ้า
มันทรมานเมื่อฉัน
ดัง
ด
ต้องขาดัเธอ
ง
มันจะตายลมหายใจจะหมด น้ำตาไหล หลั่ง หลังไหลเป็นทางทรมานชีวิตที่ขาดเธอ
แต่มึงอย่าเพิ่งเงยนะ
ต้องอยู่กับลมหายใจแผ่วๆหมดแล้วเดินต่อไม่ไหว
มันแสบเหรอ มา
ภาพในวัน
เบื้องหลังตอนนี้เยอะมาก
นั้น ฟังให้จำจนวันนี้ ยังล้างไม่หมด มันลบไม่ออกไม่ลืมเสียที คำว่าลาก่อนเธอพูดมาได้อย่างไร
ยังอย่าเพิ่งพักดิยังไม่ได้พูดหรอก
คำว่าต้องจบรู้ไหมว่ารุนแรงแค่ไหน
หนึ่ง สองสาม
ทรมาน
ปูมึงอ่ะ
ฉัน
พอกูบอกหนึ่งสองสามปุ๊บมึงก็ทุบโต๊ะเสร็จปุ๊บมึงก็พูดเลย
มันจะตายลมหายใจจะหมด น้ำตา ไหล หลั่ง หลั่งไหลเป็นทางทรมานชีวิตที่ขาดเธอ ต้องอยู่กับลมหายใจก็แผ่ว หมดแล้วเดินต่อ ไม่ไหว